สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านกลับมาพบกับการอ่านดวงตัวอย่างจากป้าเต้ค่ะ ท่านผู้นี้เกิดวันอาทิตย์ที่ 8 มิถุนายน พ.ศ. 2518 เกิดเวลาตี 5:30 นาทีถามคำถามมาบอกว่าดวงจะดีขึ้นเมื่อไหร่นะคะ ตอนนี้ถือว่าอายุย่างอยู่ที่ 51 ปี ขอเรียนให้ทราบว่าราศีจักรนั้นก็คือเราเอาไว้ดูบุคลิกหรือวาสนาภายนอก ส่วนในนวางจักรนั้นคือไม่ได้ผูกอีกหนึ่งดาวอีกหนึ่งดวงขึ้นมานะคะ ไม่ได้ตั้งเป็นตนุกดุมภสหัชชะพันธุปุตตะอริปัตตนิมรณะสุภะกัมมะลาภวินาศขึ้นมานะคะ เพียงแต่ว่าเอาคุณภาพของดาวเอาไปขยายในราศีจักรว่าในนวางจักรนั้นเขาเรียกว่าไส้ในดวงชะตาเป็นอย่างไร มีคุณภาพที่แท้จริงเป็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆ เจ้าชะตาเป็นคนที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีพฤษภนะคะ เป็นคนที่เกิดตรงกับวันเสาร์จึงมีดาวพุธเป็นดาวกาลกินี เมื่อพุธเป็นกาลกินีไปทับลัคนาอย่างนี้ ปกติคนเกิดวันเสาร์นั้นก็เรียกว่ามีวาจาแบบคารมคมคายแบบชอบประชดประชันปากหนักนะคะ เรียกว่ามีโอกาสที่อาจจะไปต่อว่าต่อขานคนได้เก่ง มีโอกาสที่จะพูดออกมาเมื่อไหร่ก็เหมือนกับว่าชาวบ้านชาวช่องเขาอาจจะเกลียดขี้ปากเราได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันเสาร์จึงควรระมัดระวังคำพูด โดยเฉพาะเมื่อคำพูดของเราไปกุมลัคนาขึ้นมาเมื่อไหร่นะคะในส่วนดีก็ไหนบอกว่าดาวเวลาที่ไปกุมลัคนามันจะให้ผลดีในระดับ 100% เราก็ต้องดูด้วยว่าเขาเป็นเจ้าเรือนอริมรณะวินาศหรือเปล่านะคะ ถ้าเขาเป็นเจ้าเรือนเสียเขาอาจจะนำส่วนที่เสียมาหาเราด้วย หรือถ้าเขาเป็นดาวกาลกินีอย่างนี้ก็แปลว่าอาจจะมีผลเสีย ทีนี้เราไปดูเจ้าเรือนหน่อยนะคะ ดาวศุกร์นั้นเป็นเจ้าเรือนตนุรักษ์ไปอยู่ที่เรือนสหัชชะ สหัชชะแปลว่ามิตรภาพมิตรสหายหรือเพื่อน หรือมีโอกาสที่เป็นคนที่อยู่คนเดียวไม่ค่อยได้ มีโอกาสที่จะต้องได้ทำหน้าที่ไปติดต่อได้ไปประสานงานกับคนอื่น หรือเขาเรียกว่าชอบคบปะมิตรสหายนะคะ เรียกว่าถ้าอยู่ในสังคมอยู่ในวงมิตรภาพ อยู่ในวงสภากาแฟอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ จะทำให้เจ้าชะตามีความสุขใจดี ดาวศุกร์เป็นสีซะด้วย แสดงว่าคนที่มีเจ้าเรือนลัคนาไปอยู่ในราศีที่เป็นดาวสีมีโอกาสที่เจ้าชะตาจะเป็นคนมีบุคลิกดี มีหน้าตาดีเขาเรียกว่าไปที่ไหนใครก็รัก หรือไปอยู่ที่ไหนใครก็ชมนั่นเองนะคะ แต่ว่าอย่าให้โกรธอย่าให้โมโหนะ เจ้าชะตาเป็นคนพูดแรง อันเนื่องมาจากดาวพุธที่เป็นกาลกินีนี่แหละนะคะ ดังนั้นเมื่อดาวศุกร์เอาไว้ดูเรื่องของความรักเอาไว้ดูเรื่องการเงินในราศีจักรเป็นราชาโชค แต่ในนวางจักรเป็นนิจนะคะ ถ้าตามตำราแล้วก็ถือว่าเจ้าชะตานั้นมีโอกาสที่จะมีเพื่อนออกแนวเหมือนกับว่า พึ่งพาอาศัยกันได้ไม่มากเท่าไหร่แต่มักจะมาอาศัยเจ้าชะตามากกว่า ส่วนมิตรภาพหรือมิตรสหายของเจ้าชะตานั้นก็คือดาวจันทร์ เมื่อในราศีจักรได้มาตรฐานเป็นอุดแต่ในนวางเป็นประ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องบอกว่าเจ้าชะตานั้นมีเพื่อนมีมิตรสหายเยอะก็จริงแต่จะพึ่งพาอาศัยเขาไม่ได้ข้อที่1แล้วนะคะ ไปดูการเงินหน่อยนะคะ เจ้าเรือนการเงินก็คือดาวพุธก็เป็นดาวกาลกินีอีกนะคะ ดังนั้นเมื่อดาวกาลกินีไปกุมลัคนาก็เลยมีส่วนทำให้เจ้าชะตานั้นอาจจะทำนองเป็นคนขี้บ่นได้เหมือนกันนะคะทำให้คนที่ใกล้ชิดนั้นเขาก็เหมือนกับว่าเขาก็เบื่อเจ้าชะตาได้เหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าขี้บ่นมากนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าพึมพำพึมพำอย่างเงี้ย แล้วก็ออกท่าทางเหมือนกับว่า พูดอะไรก็มีเกณฑ์ที่จะไม่หนักแน่นนะคะ มีเกณฑ์ที่เหมือนกับไปหยอกไปล้อด้วยอย่างเงี้ย พูดเหมือนกับจะไม่จริงไม่จัง อันไหนพูดจริง อันไหนพูดจัง เจ้าชะตานั้นก็อาจจะเหมือนดูเหมือนเพื่อนไม่เชื่อถือในคำพูดเท่าไหร่อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ทีนี้เมื่อเราไปเห็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระในราศีจักรได้มาตรฐานกลางๆ ในนวางได้มาตรฐานเป็นประเป็นนิดเข้าไปอีกนะคะ เรียกว่าการเงินของเจ้าชะตานี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่า มีโอกาสจะหามาได้ง่ายก็จริง เพราะว่าเขาไปกุมลัคนานะคะ แต่ว่าก็ได้ในเปอร์เซ็นต์ที่น้อยหรือได้มาไม่สูง ดาวเสาร์นั้นได้ตำแหน่งกลางๆนะคะ ดาวเสาร์ที่ไปลอยอยู่ในเรือนกระดุมพระเขาเป็นเจ้าเรือนสุภะ ดาวเสาร์เป็นดาวบริวาร บริวารแปลว่าเพื่อนสนิทหรือแปลว่าลูกน้องนะคะ เมื่อในราศีจักรไปอยู่ในเรือนกระดุมพระปกติคนที่ดาวเสาร์ไปอยู่ในเรือนกระดุมพระนั้น ให้เราอ่านว่าจะเป็นคนที่ประหยัดมัธยัสถ์มีเกณฑ์ที่จะใช้สอยอย่างประหยัดรู้จักใช้รู้จักใจ แต่ว่ามักจะเดือดร้อนเพราะว่าคนรอบตัวคนรอบข้าง ในราศีจักรได้มาตรฐานกลางๆในนวางเขาเป็นนิด เมื่อดาวที่ไปอยู่ในเรือนการเงินได้มาตรฐานอ่อน เราจึงอ่านว่าเขามีเกณฑ์ที่จะเดือดร้อนทางการเงิน ดาวเกตนะคะ พอไปอยู่ในเรือนการเงินให้อ่านว่าประเดี๋ยวมีประเดี๋ยวหมด ดังนั้นเมื่อพิจารณาจาก3ดวงนี้จึงถือว่าเรื่องของการเงินอ่อน ดวงจะดีขึ้นเมื่อไหร่ทีนี้เราก็เลยต้องไปอาศัยดาวดวงอื่น ใครจะมาช่วยเจ้าชะตาได้บ้าง ไปดูดาวอังคารหน่อยนะคะ เพราะว่าปกติถ้าเรามีความขยันขันแข็งเราไม่ ท้อไม่ถอยหรือมีความเป็นเลือดนักสู้นะคะ แม้ว่า เรื่องอื่นๆจะอ่อนจะด้อยแต่พอเราเขาเรียกว่าความขยันไม่มีวันทำให้ใครอดตาย ปรากฏว่าอังคารนั้นเป็นเจ้าเรือนปัตตานีเป็นเจ้าเรือนวินาศไปอยู่ในเรือนลาภะได้ จุลจักรแต่ว่าในนวางจักรได้มาตรฐานเป็นอุจจาวิราช อุจจาวิราชนี้ถือว่าตำแหน่งดีแล้วเขาก็เป็นดาวมนตรีด้วย มนตรีก็แปลว่าคนอุปถัมภ์แปลว่าผู้ใหญ่นะคะ ดังนั้นเจ้าชะตาก็เลยมีเกณฑ์ที่จะได้ผู้ใหญ่ของแฟนมาอุปถัมภ์หรืออาจจะได้คุณพ่อของแฟนมาอุปถัมภ์หรือได้อาศัยพึ่งพาญาติฝ่ายแฟนของเจ้าชะตา หรือเมื่อเขาเป็นเจ้าเรือนปัตตานีอย่างนี้เราก็ต้องอ่านไว้ก่อนนั่นแหละว่ามีเกณฑ์ที่จะได้พึ่งพาอาศัย หรือหลังแต่งงานแต่งการไปแล้ว มีเกณฑ์ที่จะได้พึ่งญาติฝ่ายภรรยาหรือได้พึ่งญาติฝ่ายคู่ของตัวเองนะคะ แต่อย่างไรก็ตามคนที่มีดาวราหูไปอยู่ในเรือนปัตตานีเขาถือว่าเป็นพินทุบาทนะคะ ดาวเสาร์เพ่งเล็งรักแล้วอสุรานะคะเขาเรียกว่าอันนี้ก็คือเป็นโทษแท้ประเหินหิน ถ้าเป็นเสา ปรากฏว่าดาวเสาร์กับดาวราหูป้าเต้ก็คิดว่าเขาเป็นใกล้เคียงกันนั่นแหละนะคะ เพราะว่าเขาใช้ทดแทนกัน ดังนั้นเสาร์หรือราหูไปอยู่ในเรือนคู่ แถมเป็นคนเกิดวันเสาร์ซะด้วยนะคะ ก็เลยถือว่ามีเกณฑ์สูงที่เจ้าชะตามีโอกาสที่จะขัดแย้งกับแฟนได้บ่อย มีโอกาสที่จะทะเลาะกับแฟนบ่อย ออกแนวเหมือนทะเลาะกันขึ้นมาเมื่อไหร่ก็อารมณ์เสียอารมณ์หงุดหงิดเข้าหากัน บางทีก็อาจจะถึงขนาดเรียกว่าไม่งอนไม่ง้อด้วยถือทิฐิถือมานะ ดาวอาทิตย์นั้นเมื่อได้ตำแหน่งเป็นอุจจาภิมุขส่วนในนวางได้มาตรฐานเป็นมหาจักรนะคะ ดวงนี้ก็เลยถือว่าเจ้าชะตานั้นมีโอกาสที่จะมีเขาเรียกว่ามีความดื้อความรั้นอยู่ในตัวเองสูง แต่ก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นคนที่นับถือตัวเองอยู่พอสมควรนะคะ โอกาสที่จะไปงอนง้อคนอื่น โอกาสที่จะไปลดตัวลงต่ำไปค้อมไปโน้มให้คนอื่นน่ะเขาเรียกว่าไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่อีกอย่างหนึ่งเจ้าชะตาก็เป็นคนออกแนวชอบความเป็นอิสระเสรี ดังนั้นเจ้าชะตาก็เลยมีเกณฑ์สูงที่จะเป็นคนขยันขันแข็งแถมก็มีทิฐิมีมานะสูง หรือเรียกว่าเอาดีด้วยได้ด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะไปงอนง้อคนอื่นของต่อคนอื่นของเจ้าชะตานั้นก็เรียกว่ามีน้อยนั่นเอง เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาก็เลยมีอะไรก็ต้องอาศัยหรือพึ่งพาตัวเองก่อน ถ้าไม่ไหวจริงๆค่อยไปพึ่งคนอื่นอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ทีนี้ในเมื่อเราไปพิจารณาในนวางจักรปรากฏว่ามีดาวอังคารได้มาตรฐานสูง ดาวอาทิตย์ได้มาตรฐานสูง ส่วนดาวพฤหัสก็ได้มาตรฐานกลางๆนะคะ ดังนั้นเราก็เลยต้องไปอาศัยดาวพฤหัสกับดาวอังคารและดาวอาทิตย์นั่นเอง ส่วนดาวราหูนะคะ ก็ได้มาตรฐานอ่อนในนวางก็คือเขาเป็นประนั่นเอง ทีนี้ดาวพฤหัสนั้นเป็นดาวอายุแล้วเป็นเจ้าเรือนลาภะเป็นเจ้าเรือนมรณะ ดาวอาทิตย์เป็นมูละแปลว่าเงินเป็นเจ้าเรือนพันธุ ส่วน ดาวอังคารนั้นเป็นเจ้าเรือนวินาศและเจ้าเรือนปัตตนิแถมเป็นมนตรี เพราะฉะนั้นเราก็เลยไปอาศัยอยู่ 3 ดวงนี้ ส่วนดาวพฤหัสดาวเสาร์ที่ถือว่าเป็นหัวหน้าดาวศุภเคราะห์และหัวหน้าดาวบาปเคราะห์ก็เรียกว่าเกณฑ์ดวงนี้เราก็เลยทำนายไว้ก่อนว่ามีเกณฑ์ที่วาสนาอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสของเจ้าชะตาได้เกษตรในราศีจักรก็จริง แต่ในนวางเขาได้มาตรฐานอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอ่านว่าวาสนาอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง เวลาขึ้นนี้ก็ถือว่าไม่ได้ขึ้นแบบสูงสุดนะคะ แต่เวลาลงนี้ก็ไม่ได้ลงแบบต่ำสุด เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ค่อยมีเรื่องอะไรให้ตื่นเต้นหวาดเสียว แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ดาวพฤหัสจรไปอยู่อริไปจรไปอยู่มรณะจรไปอยู่วินาศก็เรียกได้ว่าช่วงนั้นเจ้าชะตาจะดวงตก เช่น ดวงของเจ้าชะตาก็จะมีเกณฑ์ ตกมาในปีพ.ศ. 2566 ถึงปี 67 นั่นเอง เมื่อไหร่จะดีขึ้นนะคะ เราก็ต้องไปดู ในระหว่างเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาตอนที่ดาวพฤหัสดวงนี้จรเข้าไปอยู่ในเรือนสหัสชะปรากฏว่าไปเจอดาวศุกร์นะคะ ดาวพฤหัสเวลาที่เข้าไปอยู่ในเรือนกรกฎราศีกรกฎนั้นเขาได้ตำแหน่งอุด แล้วไปเจอดาวศุกร์ดาวศุกร์กับดาวพฤหัสเจอกันเมื่อไหร่ ก็ให้อ่านไว้ก่อนว่าจะเป็นดาวของคำว่าคู่ทรัพย์ เมื่อเขาเป็นเจ้าเรือนตานุรักษ์ก็แปลว่าเจ้าชะตามีโอกาสที่จะได้มีโอกาสได้ติดต่อได้ประสานงานมีโอกาสได้เดินทางหรือมีโอกาสที่จะได้รับงานชิ้นใหญ่ๆชิ้นใหม่ๆอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ มีโอกาสที่จะได้ ทำให้เจ้าชะตามีโชคมีลาภ มีโชคมีลาภจากอะไรได้บ้าง เมื่อดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนลัคนาเป็นเจ้าเรือนอรินะคะ เจ้าชะตาอาจจะมีเกณฑ์เหมือนกับว่า หนึ่งละอาจจะได้ไปติดต่อในเรื่องของการรีไฟแนนซ์หรือการเป็นหนี้เป็นสินเพราะว่าเขาเป็นเจ้าเรือนอริด้วยนะคะ ก็แปลว่าในระหว่างตุลาพฤศจิกาธันวา3เดือนนี้ มีเกณฑ์สูงที่เจ้าชะตาจะดวงดีขึ้น มีโอกาสที่จะได้ หยิบเงินก้อนโตแล้วพอเราไปดูดาวอะไรที่บ่งบอกบ้างก็ เมื่อดาวพฤหัสจรไปอยู่ในเรือนนี้ เรือนของราศีกรกฎนะคะ ดาวอาทิตย์เขาจรมาเป็นดาวสีจร แสดงว่าดาวอาทิตย์ที่เป็นสีจรนั้นเอาไว้ดูเรื่องที่ดินเรื่องรถยนต์ เอาไว้ดูเรื่องของญาติพี่น้องนะคะ เมื่อเขาไปกลุ่มลัคนาอย่างเงี้ยก็แปลว่ามีญาติพี่น้องคอยดูแลคอยเอาใจใส่หรือเรียกได้ว่าญาติพี่น้องห่วงใยรักใครแต่เจ้าชะตาไปขอความช่วยเหลือ ขอความช่วยเหลือจากใครจากญาติพี่น้องถ้าไม่เกี่ยวก็แปลว่าเอาที่ดินเอาหลักทรัพย์เราไปคุยกับแบงก์อย่างเงี้ยเป็นต้นน่ะนะคะ ในช่วงไหนดีที่สุดล่ะ ก็ต้องเป็นช่วงที่ดาวอาทิตย์จรเข้าไปอยู่ที่ ราศีที่ เกี่ยวข้องกับคำว่าความสุขความสำเร็จหรือเรือนปัตตนิอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ในช่วงไหนก็ระหว่างประมาณกลางเดือนพฤศจิกาถึงกลางเดือนธันวานั่นเอง ตอนที่ดาวศุกร์ไป อยู่ใน เรือนปุตตะนะคะ ส่วนดาวอาทิตย์นั้นก็จะย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนปัตตนิ แล้วก็ดาว พุธก็จะตามเข้าไปอยู่ในเรือนปัตตนิด้วย แสดงว่าประมาณกลางเดือนพฤศจิกาถึงกลางเดือนธันวานะคะ มีโอกาสหรือมีเปอร์เซ็นต์สูงที่เจ้าชะตาจะรู้สึกว่าตัวเองทำอะไรก็อยู่ในเกณฑ์คล่องขึ้นมา แต่ในระหว่างนี้อาจจะรู้สึกว่าเสียหน้าอยู่บ้าง หรือรู้สึกว่าตัวเองเหมือนกับว่าฟอร์มเล็กลงอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เพราะว่าดาวราหูกับดาวอาทิตย์เวลาเจอกันนั้นเขาก็รู้สึกว่าตัวเองอาจจะรู้สึกว่าไม่ภูมิใจในตัวเองเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะคะ ส่วนดาวเสาร์กับดาวราหูนะคะ ดาวเสาร์จรมาเป็นกาลกินี เมื่อเสาร์จรมาเป็นกาลกินีก็คือเจ้าชะตาเกิดเดือนมิถุนาเนาะเขาก็จะเป็นกาลกินีไปถึงวันที่ 6 เดือนมิถุนา เพราะฉะนั้น ตั้งแต่วันที่ 6 มิถุนา68 ถึง 6 มิถุนา69 ก็มีโอกาสที่ดาวเสาร์นั้นจะทำให้เจ้าชะตาได้รับความร้อนใจ ในระหว่าง 23 เดือนสิงหาไปจนถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ปี 2569 อยู่ในช่วงที่เรียกว่าเจ้าชะตามีโอกาสที่จะเครียด วิตกกังวลเกี่ยวกับงาน งานยุ่ง หรืออาจจะทำให้ถึงขนาดว่าตกงานก็ได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ในระหว่างนี้นะ แต่ความวิตกกังวลความเหนื่อยความล้า หรือเพราะว่าเสาร์เมื่อเขาจรมาเป็นกาลกินีไปอยู่ในเรือนไหนอ่านว่าจะเดือดร้อนในเรือนนั้น เมื่อเขาไปอยู่เรือนกรรมะแม้ว่าจะเข้าไปเป็นเกษตร ก็แปลว่าเรื่องงานนั่นแหละเขาจะเครียดจะวิตกกังวล ทำให้เขาทำงานไม่มีความสุขนั่นเองนะคะ หรืองานของเจ้าชะตาที่ทำอยู่นั้นอาจจะเหมือนกับว่าโดนเลเยอท์หรือ โดนลดเงินเดือนอย่างเงี้ยเป็นต้นมีผลกระทบทำให้รู้สึกว่าเครียดวิตกกังวลนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่มีโอกาสหรือมีเปอร์เซ็นต์สูงสุดก็ต้องรอให้พฤหัสไปอยู่ในราศีกรกฎในปี 68 ก็ต้องเป็นระหว่างตุลาพฤศจิกาธันวาถ้าปีหน้าคุณก็ต้องรอวันที่ 1 มิถุนายน 2569 ไปจนถึงกลางเดือนมิถุนา 2570 ในปีพ.ศ. 2569 นะคะ ตอนที่ดาวเสาร์ของคุณไปอยู่ในเรือนลาภะคุณก็จะรู้สึกว่ากระเป๋าเงินเหือดแห้งขึ้นมา ก็แปลว่าตั้งแต่ 14 กุมภาพันธ์ 2569 ยาวไปจนถึงวันที่ 8 มิถุนายน 2569 นะคะก็รู้สึกว่าร้อนกระเป๋ามีเรื่องของคำว่าต้องหาเงินเพิ่มขึ้นนะคะ แสดงว่าเมื่อไหร่คุณถึงจะดีขึ้นก็ต้องเลยวันที่ 8 มิถุนายน ปีพศ 2569 ให้ดาวเสาร์ย้ายมาเป็นมนตรีไปอยู่ในเรือนลาภะก็แปลว่ากระเป๋าเงินของคุณจะคล่องขึ้นนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเมื่อเขาเสาร์กับอังคารเจอกันเมื่อไหร่ให้เราอ่านในทางเสียไว้ด้วยนะคะ มันแปลว่าทุกขลาภนั่นเอง ส่วนดาวพฤหัสก็ถือว่าเป็นตัวช่วย คนที่จะช่วยเราได้นี่ก็คือ เรียกได้ว่ามีโอกาสที่เราจะมีโชคมีลาภแบบฟุกๆ มีโอกาสจะมีผู้ใหญ่มาช่วยหรือมีโอกาสสูงที่จะได้มิตรสหายคอยมาชี้ช่องทางให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้น ดังนั้นในระหว่างนี้เราก็ต้องนึกถึงเพื่อนเก่าๆ เพื่อนที่เคยสมาคมกันมา เพื่อนที่เคยชี้ช่องทางให้ ทำมาค้าขายเพื่อนที่เคยชี้ช่องให้เราติดต่อตรงนั้นตรงนี้ การ connection เพื่อนแม้ว่าเขาจะไม่ได้ช่วยเหลือเราด้วยเงินตรงๆ แต่เขาก็มีส่วนที่จะ ชี้ช่องทางให้เราหาเงินได้เพิ่มขึ้นนั่นเอง ดังนั้นเรื่องของการติดต่อการสื่อสารต่างๆ จึงถือว่าต้องคอยอาศัยการ connection ที่ดีไว้ หรือสร้างมิตรภาพที่ดีไว้ เพราะว่าอย่างไรเสียดาวศุกร์ดวงนี้ก็ถือว่าได้ตำแหน่งราชาโชค ก็ยังดีคำว่าราชาโชคนี้ก็แปลว่าไม่มีใครมาปิดมากั้นเราได้ ดังนั้นก็แปลว่าเราจะมีช่องทางในการทำมาหากิน มีทางออกเห็นหนทางอยู่เสมอๆนั่นเองนะคะ ดาวพฤหัสกับดาวอังคารอยู่ที่เรือนลาภะเขาเป็นคู่สมพล เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าเวลาที่เราจะตกขึ้นมาก็จะรู้สึกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือ ดังนั้นคุณก็คอย เขาเรียกว่าหมั่นทำบุญทำทานเนี่ยนะคะ มีน้อยก็ทำน้อยไปก่อนนั่นเอง อานิสงส์บุญที่เราทำมานี่ก็จะช่วยให้เราดีขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ เรียกว่าอานิสงส์บุญแรงนะ ถ้าคุณหมั่นทำบุญทำทานนะคะ ในดวงนี้ป้าเต้ก็ขอดูให้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณเจ้าของดวงและ FC ทุกท่านที่กรุณาติดตามป้าเต้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ